ครับ จะถามว่าพอดีลูกค้าชอบลงทุนแล้วก็มี ชอบความคุ้มค่าครับ ทีนี้ลูกค้าให้โจทย์มาว่ามีเงินเย็นอยู่1 ล้านจะ บริหารจัดการหรือเสนอรูปแบบ อะไรเกี่ยวกับประกันดีครับขอถามมุมมองโค้ชครับ
ครับผม
ว่าจะยัง
โอเคขอบคุณนะฮะจริงๆแล้วเนี่ย ลูกค้ามีเงินเย็นอยู่1ล้านบาทเนี่ยเราก็ต้องย้อนกลับไปที่ objective ก่อนนะครับว่าลูกค้ามองประกันเป็นเรื่องอะไรคือประกันมันมีหลาย angle นะฮะหลายมุมมอง มุมตั้งแต่บอกว่า ถ้าเขาเสียชีวิตเนี่ยมีคนเดือดร้อนไหม เงินเย็น1ล้าน มันไม่ได้บอกว่า ถ้าเขาเสียชีวิตเนี่ย จะมีคนเดือดร้อนหรือไม่มีเนาะถ้าสมมุติว่าเขามีคน เดือดร้อนจากการเสียชีวิตของเขา เงินละ1ล้านก็ต้องมาปรับเปลี่ยนเป็นค่าเบี้ยประกันประเภทที่ให้ความคุ้มครองตาม อะไรอะตามความจำเป็นที่เขาคิดว่าถ้าเขาเสียชีวิตไปเนี่ยเขาจะปรับเงิน1ล้านนั้นให้เป็นกี่ล้านเช่นเงิน1ล้านนั้นถ้าเขาเสียชีวิตจะอาจจะกลายเป็น5ล้าน10ล้าน20ล้านได้นะฮะ อยู่ที่เขาคิดว่าเขาต้องการแบบนี้อันที่2ก็คือเงิน1ล้านนี้เขาชอบการลงทุนอยู่แล้วแล้วเขาจะให้เราลงทุนเหรอ เขาลงทุนเองดีกว่าไหม ถ้าเขาไม่แน่ใจในการลงทุนเป็นเงินเย็นที่เราเอามา manage ในเงินเกษียณอนาคตในอนาคตแล้วก็ซื้อเราก็สามารถเสนอนำเป็นแบบเกษียณมั่นคงนะฮะที่แบบเกษียณแล้วค่อยๆทยอยถอนออกมานะครับหรือ เขามีเงินเย็น1ล้านชีวิตเขาตอบโจทย์ในมุมของประกันสุขภาพดีแล้วหรือยังเพราะว่าเขาอาจจะมีเงินเย็น1ล้านแต่ถ้าสมมติว่าเขาไม่มีประกันสุขภาพวันที่เขาป่วยหนักด้วยโรคอะไรบางอย่างเงิน1ล้านนี้ก็อาจจะไม่เย็นนะมันก็จะร้อนวาบเป็นไฟเผาไปเลยนะฮะแล้วอาจจะมากกว่าล้านด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราก็เอา1ล้านบางส่วนแบ่งไปเป็นประกันสุขภาพ นะฮะส่วนหนึ่งก็คือเขามี เรียกว่าอะไรเขามี ภาระภาษีอะไรไหมนะเพราะ เงิน1ล้านเนี่ยเรายังไม่สามารถทำอะไรได้เนาะนอกจากเราต้องมาหาโจทย์ของลูกค้าว่าจริงๆลูกค้าเนี่ย ต้องการให้ประกันชีวิตตอบโจทย์ในแง่มุมไหน แต่ ไม่ใช่ในแง่มุมของการที่แบบว่าเราสามารถลงทุนให้เงิน1ล้านนั้นเนี่ยมากกว่าเงินลงทุนกับสถาบันการเงินประเภทอื่นเพราะว่าเราไม่ได้มีความเสี่ยงสูงเหมือนสถาบันการเงินอื่นถ้าเราจะเปรียบเทียบเราก็เปรียบเทียบเพียงแต่ว่าถ้าเอาเงิน1ล้านฝากไว้ในธนาคาร
สัญญาณโค้ชหายไหมคะพวกเราได้ยินเสียงโค้ชกันไหม หรือสัญญาณ
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอสักครู่ค่ะเดี๋ยวรอสักครู่
ชีวิตให้ด้วยอะไรเงี้ยก็ต้องไปหาดูว่าจริงๆแล้วลูกค้าต้องการอะไรครับ คือถ้าเรา ไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ได้ว่าลูกค้ามีปัญหาอะไรเราจะทำไม่ได้ครับนะเพราะเงินล้านมันเอามาตอบโจทย์ลูกค้าว่าจริงๆอ่ะลูกค้าเขามีปัญหาอะไรแล้วก็ ประกันชีวิตเป็นเครื่องมือที่เขาซื้อได้ด้วยจริงๆไม่ถึงล้านก็ได้หรือทั้งล้านเลยก็ยังได้ครับ